Nothing's gonna, nothing's gonna stop me. Nothing's gonna, nothing's gonna stop me.
กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cactus Spirit Channel นะครับผมซึ่ง อี พี นี้ก็มากันใน อี พี ที่ สามสิบเก้า แล้วนะครับผมกับเกม FIFA Online สาม นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็จะมาล่านักเตะ limited กันหน่อยนะครับผมด้วยการที่ผมดองไว้นะฮะนี่เลยครับผม Best Special Best ร้อยนะฮะบวกสองถึงบวกห้า หนึ่งร้อยห้าใบนะครับผมมาดูกันครับว่าใน limited บวกห้าจะโผล่หัวออกมาบ้างหรือเปล่านะครับผมก็ รัวๆยาวๆไปเลยนะครับผมโอ้โหมาบวกสี่สกเทลครับอ่าเปเตอร์เขา อืมแสงทองมาแล้วอยากเห็นแสงม่วงอยากเห็นแสงม่วง โอ้โหแม่งไม่มีแสงก็มาว่ะโอเคมาเดอร์ซักเกอร์ครับสไตรเกอร์ โกเมสโหยังไม่เห็นบวกห้าเลยนะผ่านไปแปดใบแล้วนะครับผม อืมจิลานิโน่ครับ ก็ผ่านมายี่สิบกว่าใบแล้วก็ยังไม่เห็นบวกห้าของเงินโผล่มาบ้างเลยนะครับหรือแสงม่วงนะฮะ นักเตะ limited ก็ยังไม่โผล่หรือว่ามันจะไม่โผล่ที่การ์ดใบนี้วันนี้ <laughs> โอ้โหยันดูคาร์ลอสยันดูบวกสามมาโอ้โหโคเซ่บวกสี่อีก โอ้โหปีหกบอกว่ามีอยู่นะฮะโอ้โหใช้ได้เลยว่ะ แม่ของดอนี้ถือว่าแบบอือหือโอเคเห็นแสงม่วงเป็นโรเบโตคาร์ลอสมาก็หล่อแล้ว เอาเรื่องว่ะดองมาร้อยห้าใบมาดูดิว่าสักกี่ล้านวะเนี่ย โรเบิร์ตฮูดบวกสี่นะครับผม ห้าสิบกว่าใบแล้วนะครับผมยังเป็นขอบเงินมาเลยเอ็นได้ขอบบวกสี่แต่ก็ยังดีนะที่เห็นแสงม่วงมาแล้วนะครับผม ก็ผ่านมาครึ่งทางแล้วนะครับผมตอนนี้มีแต่บวกสี่ทั้งนั้นเลย ดองมาตั้งนาน limited บวกห้ามาหน่อยเฮ้ย อยากได้ limited บวกห้า อืมปีเตอร์เขานะครับผมอ้าวค้าง โอ้โหปีเตอร์เขามาก็เกือบเกือบร้อย เอ็ม นะฮะแค่แต่แค่บวกสองเอง ไม่แน่ใจกันนะจำไม่ได้ว่าปีเตอร์เขานี่เป็น limited หรือเปล่านะฮะ โอ้โหเก้าสิบใบแล้วยังเป็นบวกห้ามาเลยนี่กูดวงไม่ดีใช่ไหมเนี่ย <laughs> อ๋อ มาแล้วครับผม เดโฟโอ้เดบวกห้าแบบราคาถูกมากอะ อะไรวะเนี่ย <laughs> กูเปิดมาตั้งเยอะบวกห้ามาโผล่ใบเดียว นี่ของฟรีไม่ช่วยอะไรกูเลยใช่ไหมเนี่ย เออ พอก่อนอีกห้าใบที่ขอเปิดเองมั่ง <laughs> โหมันหลุดมาเดโฟตัวเดียวบวกห้าสิบห้า เอ็ม โอ้บ้าไปแล้ว เออ อืมจีรานิโน่บวกสี่นะครับผมก็ เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมหนึ่งร้อยห้าใบนะครับผมก็มาดูกันครับว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่นะฮะ ก็มูลค่านักเตะที่ผมเปิดได้นะครับผมก็ประมาณ หนึ่งพัน เอ็ม นะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับผมสำหรับการดอง การ์ดไว้นะฮะ ถ้าไม่ได้โคเซ่หรือกับตัวคาร์ลอนมานี่ก็อาจจะแย่เหมือนกันนะฮะ โอเคครับก็มีน้องจากทางบ้านนะครับส่งมาให้เปิดแพ็ค limited นะครับผมก็ไปลุยกันหน่อยนะครับผม โอเคครับเราก็มาอยู่กับ ไอ ดี ของน้องนรพัฒน์นะครับผมก็จะมาเปิดแพ็ค limited กันนะครับผมน้องเขาก็ซื้อไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จะมาเปิดกันที่ limited สามร้อยกันก่อนแล้วกันนะครับผมมีอยู่ห้าใบนะฮะ ซึ่งน้องเขาจะซื้อหนึ่งแพ็คนะครับผมกับไอตัว limited top ร้อยอีก สิบเอ็ดใบนะครับผมโอเคโหมีแสงมาครับผมมีแสงมาในสามร้อยนี่ก็ถือว่าโอเคโอ้โหซันเตอร์ครับ ใช้ได้ครับผมเป็นอีบาร์ซันเตอร์มาแล้วที่มีแสงนะครับ ก็อ่ะสามร้อยบวกสามแล้วกันนะฮะเดี๋ยวค่อยไปต่อกัน top ร้อยรัวไปเลย อืมบวกสามปีโล ตัวหนึ่ง บวกสามนี่ก็น่าจะมีแสงหมดนะครับผม โอเคครับผมก็มารัวกันกับ limited top ร้อยบวกหนึ่งกันเนี่ยครับสิบสี่ใบยาวไป อือหือคาสโตรน่าจะแสงหมดโอ้เจอลา เจ็ด เอ็ม ว่าโอเคอ้าวโหลำผาด อืมลูคัสพอโดสกี้นะฮะโอ้ด็อกบาร์ก็ใช้ได้อยู่นะครับผมโอ้ยบาร์นะครับผม บีสิบ ลูก้าโทนี่ โคเซ่ ปิโลโหหลักแสนมา ไมคอนนะฮะ อือหือ ซันเตอร์มาอีกแล้วชไนเดอร์ โอเคครับผมสำหรับแพ็คนี้ก็หล่อๆก็จะเป็น โพโดสกี้นะครับผมกับด็อกบาร์นะฮะ โอเคครับผมมากับบวกสาม top ร้อยนะฮะ สามใบใบแรกมา อือหือไข่ไว้เนี่ยเดเจนเขาคือใคร <laughs> อีกหนึ่งใบ go อือหือชาบิอลอนโซนะฮะ สี่ เอ็ม เองสุดท้ายครับอย่ารอช้า เบเนเทียโอ้ตะกี้แพ็คเมื่อกี้แม่งยังดูดีอีกเนี่ย <laughs> โอเคครับผมก็รวมกันครับผมว่าได้ประมาณเท่าไหร่นะฮะ ก็รวมๆได้ประมาณ แปดสิบสอง เอ็ม นะครับผมจากนักเตะที่เปิด limited ได้นะฮะ ก็ใครอยากสะสมนักเตะ limited ไว้ก็ไปลองเปิดกันได้นะครับผมแพ็คละ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะฮะ ก็ไหนๆก็เปิดมิโรสลาฟโคเซ่บวกสี่ได้แล้วนะครับผมก็มาขึ้นบวกห้ากันหน่อยนะครับผมก็ใช้แต้มด้วยนะครับ ชนกันห้าครั้งนะฮะ ครั้งที่หนึ่งครับ โอ้โห สองครับผมก็ตัวนี้ก็แพงที่สุดตั้งแต่ที่ผมเคยตีในไอดีตัวเองเลยนะครับผมผมไม่ค่อยกล้าตีบวกไอดีตัวเองเท่าไหร่นะ ตีเลยครับผมครั้งสุดท้ายครับผมมิโรสลาฟโคเซ่บวกห้ามาหน่อยมามาบวกห้าบวกห้ามาสองม่วงเหี้ยโอ้โห เหี้ย แม่งแตกอีก เออกูมาบวกสี่ มาอีกโอ้เลยบวกสอง แม่งเอ้ยหัวร้อนหัวร้อน หัวร้อน แม่ง <laughs> ด้วยความหัวร้อนจนกันทีเดียวพอไปเลยมาบวกห้ามันต้องมาแล้วมันต้องมาแล้ว มาดิโอ้โหเยี่ยม คุ้มไหมเนี่ยกู <laughs> โอ้ยนี่แม่งไม่ติดนี่กูเจ๊งยับเลยนะเนี่ย อย่างน้อยก็ได้ limited บวกห้ามาตัวหนึ่งนะครับผมเป็นมิโลสลาฟโคเซ่ศูนย์หก ดับเบิลยู นะครับบวกห้ามาดูกันครับว่าตอนนี้ราคามันหกร้อยเก้าสิบเอ็ดนะฮะ patch หน้ามันจะราคาเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวเคลียร์นะครับผมยังไงได้ชอบก็ฝากกด Like กด Subscribe นะครับผมเพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับเจอกัน patch หน้านะครับผม bye